กูซูเปอร์สตาร์หน้าหนึ่งทุกแผงดูใจแค่ประเดี๋ยว
ผู้ชายเขาเชื่อ
ประกาศเป็นแฟน
ซันพานุซุปเปอร์สตาร์คนเก่งของเรา เริ่มชีวิตในวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักร้อง เขาพูดเสมอว่าเขารักการร้องเพลง แต่ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่า การร้องเพลงไม่ใช่สิ่งเดียวที่เขารัก ซันยังสร้างตำนานรักกับผู้หญิงนับไม่ถ้วน แต่น่าเสียดายที่ความรักของซันต้องกลายเป็นรักล่ม จนเขาได้ฉายานักร้องไตรมาสเพราะไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนครองใจซันได้เกิน สาม เดือน ไม่ว่าจะเป็นนางเอกน้องพีช นางงามน้องนีน่า นางร้ายยบิดา นางแบบโอชลวี จนล่าสุด แพรวานางเอกน้องใหม่ ซึ่งเราต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า รักครั้งนี้จะล้างอาถรรพ์ฉายานักร้องไตรมาสให้กับซันได้หรือไม่
เอาจริงหรือเปล่าตอบหน่อย เอาแน่หรือเปล่าตอบหน้า
น้องแพรวาหน้าใสคือคนที่ใช่จริงๆหรือเปล่า
เอาจริงหรือเปล่าตอบหน่อย เอาแน่หรือเปล่าตอบหน้า น้องเสียน้ำตาตอบควายใจหรือเปล่า รักจริงหรือเปล่าตอบหน่อย เอาอยู่หรือเปล่าตอบหน้า
น้องแพรวาแสนดีมีคนที่รักมากมายเท่าไหร่
ถ้าแพรวาต้องเจ็บ แล้วสั้นละจบแบบไหน อยากเสียใจทำเราร้องไห้ทำรักทำใจทำเอาแต่ใจทำมานี่ไงทำใจมาไม่เกิดหรือเปล่า
อาถรรพ์ไตรมาสคงไม่เกิดหรอกครับ ผมจะมีปิดคอนเสิร์ต Asian Tour ที่เมืองไทยเร็วๆนี้ครับ หลังจากนั้นผมจะออกพ็อกเก็ตบุ๊กชีวิตของผม
จะมีเรื่องผู้หญิงของซันทุกคนเลยใช่ไหมครับ
เป็นครั้งแรกที่ซันจะบอกเหตุผลที่เลิกกับผู้หญิงทุกคนด้วยใช่ไหมคะ
งั้นก็ต้องมีเรื่องของน้องแพรวาผู้ปิดตำนานนักร้องไตรมาสด้วยนะสิ
ไม่มีหรอกครับ ผมกับแพรวาเนี่ยเราเลิกกันแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มบันทึกเทปในส่วนของผู้ประกาศก่อนนะครับ ขอข่าวให้น้องแพรวาด้วยครับ โอเค เทปนี้ speed นิดนึงเนาะ เพราะว่าเนื้อข่าวเยอะมากๆเลยนะครับ แพรวาครับ แพรวา แพรวาครับ
ค่ะพี่
อย่ามือนะ สตินิดนึงนะครับ งานจะได้ไปต่อ อ่ะ ช่างหน้าเติมหน้าให้น้องด้วยครับ โอเค พร้อม มาครับ
ทีมงานพร้อมนะคะ ไฟพร้อมนะคะ กล้องพร้อมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแพรวานะคะ ในรายการ Comm.arts รสแซ่บค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวร้อนแรงของวงการบันเทิงนะคะแซ่บยกทีมกับเหล่าซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยนะคะ จะ ใช่หรือมั่วจะชัวร์หรือไม่มาฟังกันค่ะสำหรับข่าวแรกนะคะของเราเนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับการเมืองนิดนึงนะคะแต่แหมก็ไม่การเมืองสักทีเดียวนะคะหลังจากสภาผู้แทนราษฎรผ่านร่างพรบนิรโทษกรรมในวาระสามนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งส่งผลให้มีผู้เคลื่อนไหวคัดค้านนะคะร่างฉบับเหมาเข่งสุดซอยหรือที่เรียกว่า Set Zero นั่นเองค่ะท่านผู้ชมได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะไม่เว้นแม้กระทั่งนางแบบสาวโอชลวีนะคะที่งานนี้ค่ะเธอถึงกับสลัดส้นสูงทิ้งแคทวอล์กนะคะไปร่วมคัดค้านอย่างเต็มสูบค่ะโดยที่ใช้รูปโปรไฟล์นะคะแล้วก็อินสตาแกรมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมสีดำนะคะแล้วก็มีข้อความในที่เขียนว่าคัดค้านพรบนิรโทษกรรมนะคะโดยไม่เกรงกลัวต่อคะแนนเสียงแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะพร้อมกับลั่นวาจาว่าเธอจะออกมาเคลื่อนไหวจนวินาทีสุดท้ายนะคะแหมอย่างนี้เราก็ต้องคอยติดตามดูแล้วนะคะว่าเธอจะแบบยืนหยัดถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเธอหรือไม่นะคะมาถึงข่าวที่สองค่ะแซ่บไม่แพ้กันนะคะท่านผู้ชมเป็นข่าวที่พูดถึงหนุ่มบอยปกฤตนั่นเองค่ะโอ้โหข่าวนี้นี่ถ้าไม่พูดถึงนี่ต้องเทสุดพลังค่ะ เขาว่ากันว่าเนี่ยเขาไปกินตับสาวนิรนามของประเทศเกาหลีกินไก่ซะด้วยที่ออกมาแถลงข่าวนะคะทางน้ำตาพร้อมกับยอมรับว่าคนในภาพเนี่ยเป็นตนจริงๆนะคะแต่ไม่ขอเอ่ยพาดพิงถึงบุคคลที่สามค่ะพร้อมกับกล่าวขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะซึ่งรวมไปถึงบรรดาแฟนคลับต่างๆของเขานะคะที่ทำให้ต้องผิดหวังนะคะและสำหรับสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะแน่นอนค่ะว่าเขาไม่จบสิ้นเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าเขาต่างเม้าท์มอยแล้วก็แสดงความคิดเห็นต่างๆนานานะคะว่าสาวนิรนามคนนั้นคือใครนะคะบางก็ว่ามีหน้าตาละไม้คล้ายนางงามอย่างน้องมีน่าอุ้ยบางเขาก็ว่ามีฝ่าเท้าคล้ายนางแบบสาวโอชลวีค่ะโอ้โหดูกันถึงแม้กระทั่งฝ่าเท้าเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับครับเอ่อแพรวาครับเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนจากฝ่าเท้าเป็นเรียวเท้านะ
เป็นเรียวเท้านะคะ
เรียวเท้าคล้ายนางแบบโอชลวี
โอเคค่ะ
โอเคครับช่างหน้าครับ จ้างมาแต่งหน้าเนาะ นะ อ่ะโอเคพร้อม เมาต่อนะ
ทีมงานเอาใหม่นะคะ ทีมงานพร้อมนะคะ ไฟพร้อมนะคะ กล้องพร้อมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง
บางก็ว่ามีใบหน้าละไม้คล้ายนางงามอย่างน้องนีน่านะคะบางก็ว่าเรียวเท้าเนี่ยคล้ายกับนางแบบอย่างโอชลวีค่ะแต่ดูดีๆค่ะท่านผู้ชมเขามองไปถึงการทาเล็บเลยนะคะการทาเล็บเนี่ยเขาบอกว่าใกล้เคียงกับน้องพีชนางเอกมากความสามารถโอ้โหเรื่องราวยังคงเป็นปริศนาแห่งวงการของเรานะคะกินตับแดนกิมจินะคะไว้มีคำตอบเมื่อไหร่ Comm.arts รสแซ่บจะรีบมาจัดหนักจัดเต็มให้กับท่านผู้ชมเลยทีเดียวค่ะมาต่อกันถึงข่าวสุดท้ายแล้วนะคะข่าวนี้แซ่บเวอร์ไม่แพ้ กันค่ะ เป็นศึกเกาเหลาระอุหน้าสวยใจเสียผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ ข่าวนี้นะคะก็เป็นเกาเหลาชามโตเลยนะคะ ระหว่างนางร้าย สมบทบาทอย่างยยดา กับนางเอกมากความสามารถนะคะอย่างน้องพีทค่ะ ซึ่งมีกระแสออกมานะคะไม่จบไม่สิ้นสักทีค่ะ เพราะว่าน้องพีทเนี่ยดันไปให้สัมภาษณ์พาดพิงนะคะ ถึงนางร้ายอย่างยยดานะคะว่ากำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับหนุ่มซันนั่นเองค่ะ จนกลายเป็นศึกบานปลายใหญ่โตเลยทีเดียวนะคะ งานนี้ค่ะถึงกับขั้นสาวยยดานะคะ ประกาศว่าไม่ขอร่วมงานด้วยนะคะ โอ้โห แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะเมื่อสองคนนี้เนี่ยเขาได้มีโอกาสนะคะ มาขึ้นนิตยสารนะคะ รับลมหนาวค่ะ จะอลหม่านหรือว่าจะลงเอยด้วยดีอย่างไรนะคะ เราก็ต้องติดตามลุ้นกันต่อไปนะคะ และนี่ค่ะท่านผู้ชมคือเรื่องราวนะคะ ในวงการบันเทิงที่ Comm.arts รสแซ่บนะคะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ แซ่บยกซีนกันไหมคะ ไว้เรามาแซ่บกันใหม่นะคะ กับดิฉันแพรวาศรีสุริยะมณมณีนะคะ กับรายการ Comm.arts รสแซ่บนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับเยี่ยมมากครับ
นะครับใช่ไหมฮะดูน้องไว้ครับ ครับ เสื้อผ้าดูดีๆนะครับโอเคนะฮะ ขอผมน้องไว้ด้านหลังด้วยนะครับ ครับผม โอเคน้องโอครับโอเคนะฮะ น้องโอยิ้มนะ โอเคครับ นะฮะสวยครับสาวๆโอเคเป็นโพสครับ โอเคนะฮะ อ่าไม่ต้องมองกล้องนะครับลูกนี้ไม่ต้องมองนะฮะโอเคครับครับสวยครับ โอเคฮะแยกกันหน่อยครับแยกกันหน่อยนะครับอ่าครับโอเคนะฮะ อ๋อน้องโอยิ้มนิดนึงครับยิ้มเอานะฮะโอเคครับสวยครับสวยฮะโอเค ครับ อ่าคราวนี้พี่ขอชิดๆกันหน่อย
โอ้ยพี่คะพี่คะเสร็จหรือยังคะหนูรีบค่ะ
คิวน้องเขาเป็นไงอ่ะ
พี่ค่ะ
อ้าว
ไปไหนอะ ไปนี่ไงคะ
ช่วย อะไรขนาดนั้นทันเต็มที่เลย เอาของคุณโอ๊ตโอ้ครับโอ๊ตโอ๊ตเอา
เหลือเหลือเหลือ
เอาเอาอีกคนนึงเอา เอา สวยแล้ว
เหลือ
เหลือใครเนี่ย
เหลือพีทกับ เหลือพีทกับ
ไม่ถูกกันด้วยเหรอ อ่ะให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยไปเอามา พี่ครับเชิญเลยฮะ อ่ะโอเคฮะสวยครับผม อ่าครับ อ่านะฮะ โอเคครับ อ่านี่มองกล้องนะขอมองด้านบนนะฮะโอเคนะครับ ครับผมโอเคฮะสวยครับ ครับผมอ่ะขอเชิญน้องยดาครับ ครับผมเชิญเลยฮะ โอเคครับสวยสวยครับสวยครับโอเคนะฮะครับสวยครับ ชิดกันหน่อยฮะชิดกันนะ ช่างผมครับดูผมน้องนะฮะ ดูผมน้องนี่ได้ลาด้วยครับ โอเคฮะ โอเคครับเริ่มเลยครับ ครับสวยครับ คราวนี้หันหน้าหากันหน่อยฮะ โอ้โห ผมครับครับดีครับดีฮะดีฮะ อ่ะครับครับครับ โอเคนะฮะคราวนี้ครับเปลี่ยนโพสเลยครับ โอ้
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดนปูทาง อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้โห
หากจะล้มจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็น อยากฝันไปโอ้ จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
ให้ดัง ฝัน โอ้โห จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาดังใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับน้องๆนะเข้าสู่คณะนิเทศศาสตร์คณะของมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
ใช่แล้วครับ
ในวันนี้นะพวกพี่ก็ได้จำลองเหตุการณ์นะวิถีชีวิตของ บันเทิงนะคะ ให้น้องๆได้ดูแล้วก็เป็นของขวัญให้น้องๆด้วยต้อนรับน้องๆนะคะ วันนี้นะคะพี่มีตัวแทนของคณะนิเทศศาสตร์เรานะคะ ขอเสียงต้อนรับให้กับพี่บูมค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อบูมปิยพันธ์ครับจากเอ่อหรือว่าโบจากละครสุภาพบุรุษบุรุษลูกผู้ชายนะครับ พี่ก็เป็นตัวแทนของคณะนิเทศศาสตร์นะครับ ก็อยาก เชิญชวนน้องๆมาร่วมเรียนแล้วก็ร่วมอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับ ซึ่งวันอ่าปลายเดือนนี้นะครับ ทางคณะนิเทศศาสตร์ของเราก็จะจัดงาน ยี่สิบห้า ปีคณะนิเทศศาสตร์นะครับ ก็ขอเชิญชวนน้องๆนะครับ มาร่วมทำกิจกรรมกันนะครับ ซึ่งภายในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายครับผม
ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะก็จะเป็นการกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะมีการถ่ายภาพนะคะมีการเวิร์กช็อปการแสดงค่ะมีการเวิร์กช็อปพิธีกรแล้วก็มีการเวิร์กช็อปนะคะการสร้าง magazine ออนไลน์นะคะซึ่งน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะพี่ขอเชิญชวนเลยนะคะวันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะหลังจากที่น้องๆเดินออกไปเนี่ยเราจะมีการแจกใบสมัครนะคะพี่เนี่ยอยากเชิญชวนน้องๆมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้ให้น้องๆเนี่ยปฏิบัติงานจริงๆ คือเวลาถ่ายรูปก็จับกล้องจริงๆเลย คือได้ปฏิบัติงานจริงทุกอย่างเลยนะคะ และรวมไปถึงใครที่มีแววนะคะ เราก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์นะคะ พี่ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ
ครับผมแล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ พี่ๆก็จะขอเชิญน้องๆนะครับ ไปเยี่ยมชมห้องแม็กแลบแล้วก็ห้องปฏิบัติการครับเชิญครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ